เอาแล้ว ญาลูกบอลกันแล้วแม่แม่เอ้ย เอาแล้วไปไหลตะหยานั่นมา นี่หอบเอาเลย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เวลา10 นาทีก็จะถึงจุดของด้านช้างนะครับ ท่านนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงในช่วงขณะนี้ก็สามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าชม พื้นที่ด้านในสวนสัตว์ได้นะครับ กิจกรรมในขณะนี้ก็จะมีการสร้างช้างถ้าหากว่า ท่านตั้งใจมาเที่ยวอยากจะนั่งช้างหรือจะคล้องช้าง จะมีช้างมายืนรอให้บริการด้านข้างที่เหนือองค์พระพิฆเนศจำนวนหลายเชือกด้วยกันนะครับ ตัวอาคารที่เป็นรูปทรงคล้ายๆ หินกรานิต จะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์ที่ปรับปรุงขึ้นใหม่นะครับแล้วก็ มีคอนเทนต์มีข้อมูลมีจุดถ่ายภาพมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับช้าง ทั้งสี่โซนใช้เวลาไม่น้อยกว่า30 นาที เพราะฉะนั้น ท่านนักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะเข้าชมมีความสนใจในการที่จะเรียนรู้เรื่องราวของช้าง ก็ควรที่จะได้เข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์นะครับ ส่วนจุดอื่นๆนะครับ ก็สามารถชมได้ตลอดตั้งแต่ช่วงนี้ไปนะครับ พิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์จะมีค่าธรรมเนียมเข้าชมต่างหากนะครับ
เอาพี่
นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยคนละ50
ต้องการโชว์ก่อนดิ
ตึก
หมุนไป
โมโหหิวจะได้กินบ่ละหลอดว่าสัน
หมุนไป หมุนไปหมุนไปหลอด
สวัสดีค่ะ
หมุนไป
ช้างคุกฝุ่นค่ะ
หมุนไป หมุนไปขาลำ
เอาหลอดเต้นว่าตึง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 ขอบคุณแม่ลูกแก้วจ้า
หมุน หมุน เอาขาลำ หมุนดิ
กุมภาพันธ์
เย่เย่เย่
หมุน หมุนเลย
ที่
หมุนเลย
การบริการ
ได้แล้ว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 
เอาใจถอย
จุดเด่น
ใจถอยใจถอย
จากแม่ลูกแก้วอีกแล้วสามตา
ใจถอย
กับกิจกรรม
ใจถอย
ที่เป็นโบราณ
ใจเลย ใจถอย
ในวันที่ 14
ใจถอยเดี๋ยวด้วย หันหลัง
ซึ่งก็
วักวักวักใจดิวัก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 
นักท่องเที่ยวท่านใดที่มีความประสงค์จะ
เอาไปพูละอีหลาเก็บตามา
ประมงด้วยนะครับ
ไปดิ
หลอดเก็บตามา
ไปดิ
ชมพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์ที่
เก็บมา
ไป
เก็บมาคนเก่งเว้ยเก่งแต่ว่า ลูกสาวหลานะมึงขึ้น
โอ้ยนั่นตก
ไปชมวิวทิวทัศน์ได้เลยนะครับ
เอาหลอด กินไหมเนี่ย
ส่วนตัวพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์นั้น
ไป ไป
จะไม่มี
ไป โอ้นั่นตีนั่นรุดมือ
ผู้มาเข้าชม
เอาเก็บเอา
หุ่นบ่เก็บ
10 บาท
เก็บไปเลยไหม
พิพิธภัณฑ์ช้าง ที่ตัวอาคาร
เสร็จ
แม่สวยจานมากัน จานมากันเสียงเลย
ไปหมุนท้องเขาเลย
เลยยัง ยัง ยังไม่เสียงคือว่ามีเสียง เสียงกันเสียงใจถอย เออหวานกดน้ำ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 กดมาเยอะกวัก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 เออกวัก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  กวัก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 ดีกวักดีกวักดี
หวัดดีแม่ออดีจ้า
กวักดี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  กวัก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 มา
วุ่นวายแล้ว สามพี่น้อง
ไป เอา
สามสาว
หลอดวิ่งยังข้างหน้าเขาจะหมุนห่วง
มายืนต่อแถว
หลอด
ยืนต่อแถวเอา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 นอนแล้วนั่น
คน เอาหมุนเอาหมุนไปนี่ หมุนดิ หมุนไป เออเออ เออหมุนไปยกขาเลย หมุนไปเออเออเออหมุนให้หลอดมันเออ
เฮ้ยลาอยากเล่นลาอยากเล่นเอ้ยลาอยากเล่นเออเออเออน้อยๆอยากเล่นให้เขาละ
เออเล่นน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออหมุนหมุนไป
เออเออเออ
เออเออยกขาเออเออเออหมุนดิโอ้ยขาง่ายเลย
น้อยๆก็อยากเฮ็ดให้เขาเออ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  เออเอาลาเล่นเบิ่ง
เอาหมุน
<laughs> เอาผู้หนึ่งหมุนห่วงผู้หนึ่งมายืนเฟียกันอยู่เว้ย
เอาหลอดนะ หลอดหมุน หลอดหมุนอ่ะไปยังไงเฮ้ย เฮ้ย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 
เอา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 เออเออเออไปแล้วเอิดเอิดเอิดตั้งคุณเต้นไปแล้วเต้นจอบไปแล้วเต้นจอบไปแล้วจอบไปหายาแล้ว
เฮ้ยถอยมาไปมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จอบไปแล้ว
เฮ้ย
จอบไปแล้วเก็บมาเก็บมา
เอ้ย
เก็บมาเร็วๆหุ่นหุ่นมือยาวเอาถึงบ่
ไป
ถึงบ่ถึงหญ้าบ่เอา
เก็บถอยมา
หญ้ามัดหญ้ามัด
เก็บถอยมา
เก็บมาให้แม่ให้น้องน้ำเร็วเออเก็บมา
เก็บ
เออหอบมา
เก็บมา
หอบมา
สองมา
น้องรักข่อยคือเก่งว่าสันว่าเอาให้200เด้อมือแรงจังสิจ่ายขอบคุณค่ะแม่ออดี้เย่เย่เย่ พุ่นน้องรักพุ่นไปรักหญ้า <laughs>
เอ้ย
ย่างกองยองกองยองกองยองไปลักหญ้ามาแล้ว
อาจารย์ถอยอาจารย์ถอยจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปหอบหญ้ามาแล
อันนี้รอไปรอ้
ว
รอรอ
รอจ้าที่สว
รอใจถอยรอ
ย เอ้ย
รอใจถอยกัน
วุ่นวายเลยพี่น้องเอ้ย
ใจถอย รอใจถอยใจถอยกัน จ้ากันรอ
บ่ได้กินแล้วบ่จ้าเด้อ
ใจถอยใจถอยกัน ใจถอยใจถอย
ป้อนน้องใบข้าว
ใจถอยลง
สองจ้า
จ้าเฮ้ย
สองนี่คือสองตาแมนบ่ค่ะ คุณแม่ชยานันท์ไปแล้วไปแล้วพี่ปีพี่ปี
เฮ้ย มา
พี่ปีเอามาพี่ปีเอามา
เดี๋ยวมา
หูมองแล้วไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหุ่นหูมองหญ้าอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> มีการขามอ้อยไปอีกได้ <laughs> บ่เอาอ้อยขามอ้อยไปเอาหญ้าโอ้
โอ้ยเงียบไปเลย
เฮียหมดเลย
เอาไป
นั่นแม่กับน้องนั่นวนอยู่บัดนี้เออ
ชั่วไปไหนเลยมาเนี่ยตักไส้อยู่
สองตะกร้าใช่ไหมคะ คุณแม่ชยานันท์
มามา
ขอบพระคุณมากๆจ้า เย้แม่ลูกแก้วเหมือนของน้องนโมนำบ่อมีไฟด้วยกับของพี่อรไทยอ่ะมีไฟ
ขอบคุณครับหมุนไป เอาหมุนไป หมุนไป เออหมุนเลย
เอาเต้นเต้นโชว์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 มีรางวัลให้
หมุนเลย หมุนเลย
อุ่นเล็กหน่อยหกตะกร้าเชือกละสองจ้า
แม่ไปหาน้องคน อย่าไปใกล้น้องแม่มันหาน้องไม่
<laughs>
พี่ มาเลยนะ
โชว์ก่อนโชว์ก่อนเดี๋ยวได้กินโชว์ก่อนโชว์ก่อน
โตกันโตกัน ไปเลย
ก็อยากไปหยัดเขาอีก
หมุนเลย หมุนเลย
พุ่นพุ่นส่งต่อแน่ส่งต่อแน่เพิ่นสิว่าติเนาะเออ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 
หมุนเลย หมุนเลย ขาเลยขาเลยขาเลย ขาเลยหมุนไปโอ้ยแม่กับพ่อแม่เนาะโอ้ยเนาะ ก็สิหมุนกับอะไรเฮ้ย มาเลยมา
เพิ่นสิโชว์แน่ก็บ่ได้เว้ย
โอ้ย
มีโชว์เป็นอยู่เชือกเดียวคือพี่ปี
โอ้ย มา สู้เลยเอาหมุนสู้ใช่ไหม
แม่ก็บ่ฮู้หมุน
หมุน หมุนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเออเออหนีออกมาจากลิงหลอดหนีออกมาลิงหลอดสิญาติลิงหลอดสิญาติลิงหลอดสิญาติ
หมุนเลย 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 ยกขึ้นสูง หมุนเลย
เออลิงหลอดสิญาติลิงหลอดสิญาติ
หมุนเลย ขาด้วยขาด้วยขาด้วยทับขาด้วยหมุนเลย ทับขาดิ
เออบ้าเออบ้า
เฮ้ยเอาใจสวยใจสวย
มาจ้ามาจ้าให้รางวัล
มาพี่พี่ ไป
ให้รางวัลพี่ปีได้นะคะ
ไป ยกขา
ดีดี
ลง
ดีดี เอาให้จิ้มก่อน
เอาลงดิอย่าขาลงดิเปลี่ยน แอบไปเอาดิ
ให้กินแล้วต้องเป่า
นี่ โอ้ย
เป่าก่อนแน่
แอบไปเอาดิลง
ดีดีหลอดหลอด
โอ้ย
เป่า
โอ้ยลงแอบไปดิฮะ
หลอด ดีดี
แอบไปดิแอบไปดิแอบไปดิ
แล้วกันพอได้กินได้เบิ่งคนบิดมือไว้เบิ่งคนบิดมือไว้
แอบไปดิลูก แอบไปดิลง ลงลงนั่งลงเลยเนี่ย แอบไปสวย แอบไปสูงสูงดิ
เอาไปปีเป่า ไปเป่า
เอาดิเอา เอาขาเลยทับขา ทับขาทับขา ทับขาทับขาเอา ทับขาดิ
ให้รางวัลพี่ปี200 จ้า
ทับขาดิเอาดิ
เย่เย
นี่เอาพี่
่
เย้
มาจ้าพี่เจมาเหมาวัฒนาเหมาเลย
ขอบคุณค่ะมาดิ ลุง ลุง
โอ้ตดกะออก <laughs> ตดกะออก เหลือ31ตะกร้าจ้า
ไปยัง
มาจ้ามาจ้า
อดิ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  มาพี่ไปดีกัน
ตดกะออกเพราะตด
กวนกัน มาเลย
ผู้กวนหน่วยก่อกวนกะมี
เอาลงไปดิ
กะตึงงับตึงงับเออ
เอาดิ
เป่าโลดว่าสัน
เอา เอา เอาดิ เอา
สายกิน <laughs> ไปลักหญ้ามาแล้ว
เอาดิมา เอาดิ เอา
ปีไปยืนกินเสยอยู่
เอา
ลักกินให้อิ่มเด้อปี <laughs>
เอ็น
โอ้ยืนกินอยู่ในข้างเลย
บนเดี๋ยวเอารางวัลให้
ตายตายตาย
เอา เอาดิ
ผู้เป่ากับเป่าเอ้าผู้ไปลักกินกับไปลักพุ่น
เอา เอาดิ
มือแหงตะเงาอยู่ขามฟังได้เสยวะ
เอาดิ เอา เอาดิ
มีช้างขโมยไปกระยะลักยาเด้อจ้าเด้อ
อันนั้นคุณไหม เอา อันนั้นคุณไหมเออมันลอย
มีช้างแอบไปลักหญ้า
ไปคุณ ไป
ฉลาดคักวะ
นั่งไป
เฮ้ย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 เด็กใหม่กระจอบลัดเออลัดตั้งลัดตั้ง ปีมาหนีมาโจดเออถอยถอย ถอย
เดี๋ยวนะ
ถอยไปถอยไป ตลาดวุ่นวายของแท้
เอากระเป๋า มารอนะที่พี่เดี๋ยว มารอนะ
ปีปีแม่บุ๋มบิมบอกให้แสดงโชว์นี่ โอ้ตอนนี้หลากำลังไปลักหญ้าโชว์อยู่
แอบไปดิ
แอบแบงสวยๆกัน
ลุง
เบิ่งหากแต่หยาดน้องกินอยู่
ลุงดิ แอบไปดิ ขอขานมาพับลงไปแอบไปเลยสินั่ง
นางอีดีกลางขาเฮ็ดหยังก็ว่า
เอ๊ะนอนนั่งดิ
ปี
นั่งลงดิ
เบิ่งแม่เพิ่นก็หันดากมาใส่กันนั่นล่ะจุ่มเลย
นั่งลงดิ
จุ่มดากกันน่ะเออญาติเอาน้ำปลาพี่นั่น
นั่งลง นั่งลงดินั่งลงดิ นั่งลงดินั่งลง นั่งลงดิ นั่งลงดินั่งลงดิ นั่งลงดิแอบด้วย ลุงแอบไปดิ
ขากลางอยู่เนาะสิมาให้แอบแบวสูงสูงอยู่
แอบไปเลยขามันนั่งไม่ยกขาตั้งข้างหลังไป นอนดินอนดิ นอนดิลูกนอนดิ
โอ้พี่ปีเต้นโชว์สิให้หกตะกร้าว่าสันว่าเอ้า
เอาเต้นดิตัดตัดขาตัดขาตัดพี่พี่
เฮ้เฮ้เฮ้มาเต้นกันเต้นเด้อให้ใบขาวแม่บุ๋มว่า
มา เอาประตูเห็นประตูให้เขาจับเลย ไป
ขอบคุณแม่บุ๋มค่ะ
เฮ้ย เก็บไปยังเก็บบอล
เหลืออีก3ตะกร้าเหลืออีก3ตะกร้าแม่แม่ท่านใดจะ
มา
สั่งกันเข้ามาเลยค่ะ
เออ มันเตะบอล
เดี๋ยวเตะใส่ไผ่ละนั่น
มา
แม่ตายเก็บ
เอ๊ะ
แม่ตายเป็นผู้เก็บเอา
มาเก็บมาเอ๊ะ
แม่ตายเป็นผู้เก็บพี่ปีสิเป็นผู้เตะ
เอาเตะบอล เตะบอล ไป ที่ได้เตะบอลนี่
เดี๋ยวให้หัวจะเถาะหน่อยๆนี่กันย่างนี้
เออ มา ผู้รักษาประตูไว้เขา
แม่ปีสิเตะแม่ตายก็เก็บลูกบอลเอาหน่อยๆเอาแล้วเออนั่น
เอาเอ๊ะ เอาเตะ เอาเตะเอาเตะ
เอา
เตะเตะ
เตะเลยปีพูดอ่ะ
เอาเตะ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 
พูดอ่ะ
เตะเออ
ไอ้ยะ
เตะเตะ
เอาแม่ปีเอาแม่ปีแย่งแม่ปี
เตะเตะ เตะ เตะ
ปีแย่งแม่ปี
เตะเตะ
เออ
เตะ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 
เอาแล้ว ญาลูกบอลกันแล้วแม่แม่เอ้ย
เตะเตะ
เอาแล้ว
เตะเออไม่จะพูดเฮ้ย
ไปลอยตะหยานั่นมา
ไป
นี่หอบเอาเลย
เตะ
เหลือ 3ตะกาจ้า
ไปละ ขอบคุณครับ
เหลือ3ตาเหลือ3ตาสั่งกับพ่อแล้ว
เอาลองตีก่อน
เราไปเตะเบิ้งสิเตะบ่ปีกาแฟนอนอยู่นี่
ครับครับ เตะ เราไปเตะกัน
ไอ้ลาไปโชว์เตะบอลลูกไป
ไอ้ รับเตะวางกันแล้วเตะขาหลังเตะ
ถอยกล่องออกไปอีกจ้า
เตะเตะ เอ้ยยังพูด
อันนั้นสิไปโจ้ น้อง น้องฮักแม่ลูกแก้วแล่นไปหาตาหยาโอน300เด้อให้ครูฝึก100ขอบคุณค่ะแม่บุ๋มเย่เย่ เอาเตะเตะหนูเตะ ไปแล้วไปแล้วสิไปเอาหญ้านำพี่ ขอบพระคุณมากๆจ้า
นี่ลุงนะลุงลุงเย็นเลยเย็น
แบบลุ่มๆตาใต้ เออ
เย็น
เออ
เออแอบไปดิ
เอาห่วงแย่ๆเด้อจ้าคุณแอนเดี๋ยวน้องรักชุดบ่เขา
ว้าวเอาเอาเอา เอาไปเอาไป
หุ่นไปกวนพี่อีกแหละ คนนี้เป็นฝึกอยู่ไสก็แล่นไปกวนเขาอยู่พุ่นน่ะ เยอะพุ่น
เอาไปมาหาหน้าที่แก
กอดข้อเขาไว้เออกอดข้อไว้เออเออเพื่ออะเพื่ออะ เออ จังแม่นเนาะ งุดลายงุดลาย ต้องลองโหลดจ้าเก็บบอนใส่ตะกร้า พี่เปียความสามารถเยอะอยู่แต่ว่า บ่ยอมอยากจะทำน่ะ เวลาเจอเพื่อนหรือว่าอยู่กับน้องกับแม่นี่บ่ยอมเฮ็ดเลยเด้ค่ะ
มา
ถ้าอยู่ผู้เดียวนี่เฮ็ดถ้าเจอหมู่หลายๆนี่ตื่นเต้น
มาพี่